เรามาดูงานกันนะคะ งานวันนี้มีเยอะเลย เป็นป้ายจราจรนะคะ แล้วก็เป็นป้าย ถังดับเพลิง มีป้าย สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย นี้เป็นปึกเลยนะคะ นี่มีเยอะมาก เยอะมากๆเลย นี่เป็นแผ่นที่เราเตรียมจะปูป้ายสติกเกอร์สะท้อนแสง เรามาดูโซนนี้กันบ้าง โซนนี้ก็จะเป็นป้ายทางโค้งนะคะ ป้ายรถสวนเลน สติกเกอร์ที่เราใช้นะคะ ก็เป็น สาม เอ็ม นะคะ สะท้อนแสงของเราใช้ สาม เอ็ม ทั้งหมด อันนี้กำลังตัดอยู่ ตัดงาน เดี๋ยวป้ายเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวจอยจะ นำ วิดีโอมาให้ชมอีกรอบนะคะ